ขอเรียนเชิญอาจารย์บุญธรรมเลยครับ
พระอาจารย์ก็มีหลายท่านของผมมีตั้งแต่ ท่านอาจารย์สุริวงศ์ท่าน เอกวิทย์แล้วก็ อีกหลายๆท่าน ในเรื่องของการพลิกพลก ที่คว่ำให้หายด้วยปลายหัวแม่ตีนซึ่งมันสอดคล้องกับของของเป็นของอาจารย์วรเวชคือสมองเนี่ยมันมี อยู่สามชั้นของคนเรา ชั้นในสุดเป็นของสัตว์เลื้อยคลานที่มันยังติดอยู่ในคน เพราะคนมาเกิดมาถึงนี่ไม่ได้วิ่งเลยมันลูกม้า มันต้องคืบมันต้องคลาน เลยต้องใช้สมองส่วนนี้อยู่ สมองส่วนกลางก็คือสมองของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมคนทุกคนกินนม และสมองส่วนนอกสุดเนี่ย เป็นสมอง ของมนุษย์ ทีนี้ ตรงนี้มันอยู่ในกะลาหัว ทางใต้เรียกกะลาว่าพลก เขาเรียกกันหัวพลก คือมันคว่ำอยู่ถ้าคว่ำอยู่นี่คนก็จะคิดจากสัญชาตญาณสี่ประการ แบบสัตว์เลื้อยคลานและก็สัตว์เลี้ยงลูกในนมตัวนี้เนี่ยเขาเรียกว่ายอดทอง ยอดทองนี่มีสภาพเหมือนจระเข้ จระเข้นี่คือสัตว์เลื้อยคลาน และยอดทองนี่มีฉายาก็คือของมันก็คือบ้านาย ไอ้ยอดทองบ้านาย ซึ่งมันไม่ใช่คนใต้คนใต้มันต้องรบนายไม่รบนายไม่หายจน ยอดทองมันคิดมันคิดในเรื่องกินอาหารพักผ่อนหลบภัยแล้วก็สืบพันธุ์ หรือหรือเรื่องอะไรต่างๆมันก็คิดจากตรงนี้ นะครับ อีกตัวหนึ่งเป็นเขาเรียกกันว่าหนูนุ้ย หนูนุ้ยนี่คนใต้รู้จักกันดีว่ามันเหมือนกับวัว วัวก็คือสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม อันนี้ก็คิดไม่ไปไหนเหมือนกัน อาจจะสูงกว่าสัตว์เลื้อยคลานหน่อยคิดเรื่องกินอาหารพักผ่อนหลบภัยสืบพันธุ์สี่เรื่องนี้สัญชาตญาณสัตว์ แล้วมันคิดก็คิดเริ่มจากสมองส่วนใดเนี่ย แต่ถ้าอย่างนี้ ทางใต้ก็เรียก รูปนุษย์ ก็คือมนุษย์ รูปมนุษย์ คนนี้จะคิดถ้าคิด ถ้าดูภาพข้างล่าง มันจะคิดเรื่องจากวัฒนธรรมคิดจากข้างนอกเข้าข้างใน เพราะสมองข้างนอกนี่มันมันคิดเรื่องวัฒนธรรมเป็น มันคิดนอกเหนือจากกินอาหารพักผ่อน สืบพันธุ์หลบภัยไอ้ที่มันเป็นหัวกะลาอยู่ อยู่ในกะลาหัวเราสมองเนี่ยพลิกให้หายแค่ พลิกพลก ทีนี้คนที่จะพลิกได้เนี่ยหัวแม่เท้าก็คือผู้นำที่อยู่ชายขอบผู้นำที่ติดดิน ผู้นำการเปลี่ยนแปลงที่ติดดินอยู่ชายขอบ การพลิกพลกที่ความไม่หายด้วย ด้วยปลายหัวแม่ตีนี้ก็คือ ทำอวิชชาให้เป็นวิชานะ ผมฟังเมื่อเช้าของกันตรึงเนี่ย เขามากระทบกระเทียบครูอัตราจ้าง อย่างโน้นอย่างนี้ แต่ถ้าเราพลิก จากความน้อยใจเป็นความภูมิใจเนี่ยว่ากูเป็นครูลูกจ้างแต่ทำได้มากกว่ามึง เพราะวิธีคิด มันคิด จากข้างนอกเข้าสู่ข้างในเราเป็นห่วงเรื่องวัฒนธรรมการรักษาวัฒนธรรมคือการรักษาชาติที่พระราชดำรัสก็ใน สิ่งที่สำคัญที่สุด ถ้าพลิกพลกหรือกะลาที่คว่ำให้หายกลายเป็นวิชาจากอวิชชาเป็นวิชาแล้วเขาเกิดปัญญาแล้วเขาเดินเองได้ ไม่ต้องไปลงรายละเอียด ทุกสิ่งมันมันเดินเรื่องเองได้แล้ว ครับขอบคุณ
แล้วเราเห็นว่าในระยะหลังที่มันงอกงามเนี่ยคือการวิจัยของคนในท้องถิ่นทั้งสิ้น นะฮะจากการสังเกตจากการทดลองด้วยด้วยไอ้ประสบการณ์เนี่ยแล้วการสังเกตการทดลองที่ถูกผิดเนี่ยมันคุมได้ดีกับไอ้ทดลองแบบวิทยาศาสตร์อีกอย่าง จี เอ็ม โอ เนี่ยเราบอกว่า พอคุมมันไหวไหมแต่ชาวบ้านเนี่ยเขาคุมด้วยประสบการณ์แบบนี้เขาคุมได้ที่น่าดีใจวันนี้มีผู้หลักผู้ใหญ่มากเลยแล้วคิดว่าไอ้เมื่อก่อนนี้เป็นยังไงนะนี่เป็นการเคลื่อนไหวที่ดีแต่ทำอย่างไรเราจะผลักดันความรู้อันนี้ให้มันกลายเป็น มาใช้ในเรื่องกระบวนการอบรมทางสังคมซึ่งในภาคประชาชนที่ทำแล้วมหาวิทยาลัยต่างๆที่เกิดขึ้นควรทำเลยควรเอาความรู้อันนี้เป็นหลักอย่างที่เมื่อกี้พ่อบอกว่าไม่ต้องไปสอนอะไรมากรายละเอียดเขารู้เองใช่ไหมฮะคือสอนรายละเอียดแบบหลักสูตรของกระทรวงศึกษาเนี่ยโง่โง่ตาย นะฮะมันเป็นรายละเอียดจนเกินไปมันคิดไม่เป็นหรอกนะผมว่าเนี่ยจำเป็นและกระบวนการ socialization จะต้องเกิดขึ้นเป็นการกระบวนการฟื้นฟูการศึกษาในภาคประชาชนนะไอ้ปริญญาบัตรที่มาจากมหาวิทยาลัยนี่ก็เจอมหาวิทยาลัยท้องถิ่นมันก็พูดกับรู้เรื่องอ่ะคือมันมีด็อกเตอร์เหมือนกันนะ ผมว่ามันก็ต้องทำแบบนั้นน่ะเพราะอะไรรู้ไหมฮะเพราะสิ่งที่ผ่านมาสี่สิบปีที่ผ่านมามันทำลายความมั่นใจคนในท้องถิ่นหมดเลย นะเราไปบ้าไอ้เศษกระดาษนั่นเอง และสังคมในยุคเราฟังว่านี่บ้าสองอย่างเศษกระดาษกับเศษเหล็ก เศษเหล็กคือไอ้พวกรถยนต์ต่างๆเนี่ยที่ขายกันฟุ่มเฟือยใช่ไหมนะแล้วก็เศษกระดาษคือไอ้ปริญญาบัตรเฮงซวยเนี่ยยิ่งมหาวิทยาลัยออกนอกระบบยิ่งมีเศษกระดาษเกลื่อนเลย เพราะนั้นอย่าไปสนใจมันนะเริ่มทำของเราเราเริ่มมั่นใจและมีศักดิ์ศรีของเราเมื่อตรงนั้นนะฮะผมคิดว่าเราจะ balance ได้